สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของอุบัติเหตุครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดครับทีมแดนครับอุบัติเหตุอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็คืออ่าคู่กีตาร์ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่อ่าทำการแสดงนะครับ อี พี ยี่สิบสาม ครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับอ่าหัวแตกครับพี่น้องนะครับอ่าแต่ว่าบ่มีไผรู้นะครับว่าหัวแตกครับอยู่ดีๆก็อ่าหัวแตกนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยก็ไหลออกมานะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยอุบัติเหตุครับ แล้วก็กัดฟันแสดงจนจบนะครับอ่าแล้วก็ลงมาหลังเวทีนะครับ เอฟ ซี นะครับ เห็นภาพแล้วอ่าทีมงานก็ตกใจพร้อมครับ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ตกใจนะครับ หลังจากว่าแตกจริง ตอนแรกก็นึกว่าแม่นการแสดงนะครับ การแสดงเห็นมีเอฟเฟกต์เลือดออกมาประมาณนี้ครับ ที่จริงบ่แม่นครับพี่น้องนะครับ แตกอีหลีเนี่ยพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้องครับ แต่ว่าล่าสุดเราก็อัปเดตอาการบอกว่า ไม่เป็นไรครับ ก็ยังสบายอยู่ หายห่วงประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ สู้อีครับพี่น้องนะครับ โอ้ยถือว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงอีหลีครับ ขนาดหัวแตกก็น่าจะเป็นตอนตีลังกาแล้วพี่น้องนะครับ อาจสิหัวไปฟาด อย่างใดอย่างหนึ่งประมาณนี้ครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เห็นก็เป็นห่วงนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าสู้ๆค่ะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเก่งมากค่ะ ท่านนี้ก็บอกว่าสงสัยต้องทำบุญใหญ่แล้ว ประมาณนี้แก้เคล็ดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็บอกว่าต้องทำบุญใหญ่แก้เคล็ดจะได้ปลอดภัยในการเดินทางในการทำงานประมาณนี้ครับพี่น้องเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับพี่น้องนะครับ การทำบุญสะเดาะเคราะห์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าบอสบิ๊กเพิ่นสิรับทราบหรือเปล่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นเสียงหนึ่งที่สะท้อนได้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับมีดราม่านอกจากดราม่าแล้วก็มีอุบัติเหตุพร้อมครับพี่น้องอ่าแล้วครับน้องอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปน้องอ๋องได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ